ตรงบริเวณตาซ้ายครับจะอยู่ต่ำกว่าตาขวา ตรงเปลือกตานะครับจะมีเส้นนะครับเส้นแตกเล็กๆครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือรุ่นแรก แต่ถ้าเป็นหน้าเพี้ยนจากนี้ไปนะครับเป็นรุ่นสอง
คนดูส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลย
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับเหรียญหลวงพ่อท้วมวัดโบสถ์รุ่นแรกปี สองห้าศูนย์แปด วันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เลี่ยมโบราณมานะครับมีความคลาสสิกมากนะครับอันดับที่หนึ่งครับเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับตรงบริเวณตาซ้ายครับจะอยู่ต่ำกว่าตาขวาตาซ้ายมือเรานะจะอยู่ต่ำกว่าตาซ้ายจะอยู่ต่ำกว่าส่วนตาขวาจะอยู่สูงนะครับจากนั้นครับตะแคงนิดๆเราจะเห็นนะครับตรงเปลือกตานะครับจะมีเส้นนะครับเส้นแตกเล็กๆครับบนบนติ่งตาขวาจะมีเส้นแตกซ้อนออกมาครับแล้วจากนั้นครับเราสังเกตดูครับตรงคำว่าพระครูนะครับพอพานจะมีเส้นแตกเล็กๆวิ่งออกมาคมๆครับตรงใต้พอพานตรงนี้นะนี่ครับช่วงนี้แตกเล็กวิ่งโค้งออกมาแล้วจากนั้นครับบริเวณบ่าขวาของหลวงพ่อท้วมครับจะมีติ่งเล็กๆครับแตกออกมาคมๆขึ้นมานะบ่าขวามือเรานะครับนี่ครับแตกออกมาครับแล้วจากนั้นครับเราลองพลิกตะแคงดูดีๆนะครับตรงคำว่าด้านล่างเขียนว่าธรรมสโรตรงสระโอครับหน้าสระโอครับจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งคมๆครับตรงสระโอครับหน้าสระโอเห็นไหมขีดลงมาอีกหนึ่งทริคนะครับให้เพื่อนๆทุกท่านจำนะคือคือลักษณะใบหน้าครับรุ่นแรกจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือรุ่นแรกแต่ถ้าเป็นหน้าเพี้ยนจากนี้ไปนะครับเป็นรุ่นสองกับรุ่นเสริมเลยนะครับจำใบหน้าให้แม่นยำเพราะว่ามีมีทั้งรุ่นสองและรุ่นเสริมหลายๆรุ่นนะครับจากนั้นครับพลิกด้านหลังมาครับถ้าเป็นรุ่นแรกนะยอผู้หญิงจะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นไปครับจะเป็นเส้นเห็นได้ชัดเลยจะมีทุกเหรียญครับถ้าเป็นบล็อกนิยมนะครับเส้นแตกวิ่งขึ้นไปนี้ครับแล้วคำว่าวัดโมแหวนจะมีเส้นแตกเล็กๆคมๆวิ่งออกเป็นติ่งคมๆเล็กๆวิ่งออกมาครับนะครับเห็นไหมจากนั้นครับช่วงยันตรงนี้ก็จะมีการแกะบล็อกพาดครับเส้นแตกวิ่งออกมาครับยันตรงบริเวณขวามือสุดของเหรียญเวลาพลิกด้านหลังมาเส้นแตกตรงนี้จะคมมากครับเราสังเกตอีกจุดครับจุดสุดท้ายครับเราสังเกตดูคอเหรียญนะบ่าฝั่งนี้นะจะอยู่สูงกว่าบ่าฝั่งซ้ายบ่าฝั่งขวามือเรานะครับจะอยู่สูงกว่าบ่าฝั่งซ้ายแล้วนะครับสังเกตดูคอหูครับจะอยู่สูงกว่านิดนึงเรียบกว่านิดนึงแล้วคอหูเขาจะตั้งตั้งเป็นสันจะไม่ตั้งเป็นสันทีเดียวนะครับจะ slope นะครับนะแล้วรูเจาะจะมีรูเจาะลักษณะรอยปิ้นแบบนี้ใครมีสวยๆผมยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับนะมีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้ออัลปาก้านะสองเนื้อนะครับใครมีนะครับหลวงพ่อท้วมทุกรุ่นยินดีรับเช่านะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ